ใหม่ สะพานคานโค้งคันธนู สร้างเพื่อข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา สะพานแรกของประเทศไทย สร้างอยู่ที่ไหน จังหวัดอะไร ไปดูกันเลยครับ
MISARA
กรมทางหลวงได้รับการจัดสรรงบประมาณปี 2568 จำนวน 1,100 ล้านบาท เพื่อก่อสร้างสะพานบางระจันแห่งใหม่ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อทดแทนสะพานบางระจันเดิมที่มีสภาพเก่าและใช้งานมานานถึง 67 ปีแล้วครับ โดยสะพานโค้งคันธนูแห่งใหม่นี้จะสร้างอยู่บนทางหลวงหมายเลข 311 บริเวณจุดตัดทางแยกศาลหลักเมืองถึงแยกไกรสรราชสีห์ ตำบลบางมัน อำเภอเมือง จังหวัดสิงห์บุรี รวมถนนต่อเชื่อมเป็นระยะทาง 1.5 กิโลเมตร โดยอยู่ระหว่างการจัดซื้อจัดจ้างและจัดหาผู้รับเหมาเพื่อทำการก่อสร้าง คาดว่าจะเริ่มทำการก่อสร้างได้ประมาณกลางปี 2568 มีกำหนดสร้างเสร็จและเปิดให้บริการได้ในปีพ.ศ. 2570 ครับ สำหรับรูปแบบสะพานบางระจันแห่งใหม่นี้ จะมี2ส่วนหลักคือ ตัวสะพานหลักทอดข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา Arch Bridge และสะพานเชื่อมทางขึ้นลง Approach Bridge โดยตัวสะพานหลักจะเป็นสะพานเหล็กคานโค้งคันธนูแห่งแรกของประเทศไทยครับ ด้วยระบบเคเบิลแบบเครือข่าย Network Tie Arch Bridge สามารถรับน้ำหนักได้มาก เพิ่มความแข็งแรง ลดการโก่งตัวของโครงสร้าง ซึ่งแตกต่างจากสะพานเคเบิลขึงตรงทั่วไปครับ ส่วนโค้งและสายเคเบิลช่วยถ่ายแรงพื้นสะพาน ทำให้มีความมั่นคง แข็งแรงและปลอดภัย แสดงถึงความแข็งแรงและความร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านบางระจันครับ ความยาวของสะพานช่วงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาคือ 150 เมตร มีขนาด 3 ช่องจราจร ไม่มีเสาต่อหม้อในแม่น้ำ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ใช้วัสดุพิเศษลดการกัดกร่อนสูง ทำให้สามารถลดงบประมาณการบำรุงรักษาในระยะยาวได้อีกด้วยครับ ส่วนที่ 2 คือ สะพานเชื่อมทางขึ้นลงถนน Approach Bridge เชื่อมถนนทางลาดกับสะพานหลัก เพื่อรองรับการจราจรออกจากสะพานหลัก เป็นการช่วยกระจายแรง และลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงความสูง ระหว่างถนนกับสะพานได้อีกด้วยครับ สร้างด้วยคอนกรีตอัดแรง และมีเสาเข็มเจาะเป็นฐานรากครับ ในส่วนของสะพานเชื่อมทางขึ้นลงนั้นมีทั้งหมด 6 ช่วง แบ่งออกเป็นช่วงความยาว 20 เมตร มี 3 ช่วง และช่วงความยาว 25 เมตร อีก 3 ช่วงครับ รวมความยาวทั้งหมด 135 เมตร และมีขนาด 3 ช่องจราจรสำหรับขาเข้าตัวเมืองครับ ผิวของถนนเป็นแอสฟัลต์คอนกรีต มีกำแพงกันดินทำให้การเชื่อมต่อระหว่างสะพานกับถนนราบรื่น ปลอดภัย และเป็นการลดการทรุดตัวบริเวณรอยต่อของถนนอีกด้วยครับ พร้อมกันนี้ยังมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ และสร้างพื้นที่สันทนาการริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อให้ประชาชนใช้ประโยชน์จากพื้นที่สาธารณะ และสามารถพัฒนาให้เป็นแลนด์มาร์คใหม่ของจังหวัดสิงห์บุรีต่อไปในอนาคตได้ครับ ในปัจจุบันมีสะพานบางระจันข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่2แห่งด้วยกัน คือที่ตำบลบางมัน ซึ่งใช้งานมาแล้วถึง 67 ปี และสะพานที่2คือที่แยกวัดสนามชัยกับวัดกระดังงา มีอายุการใช้งาน 25 ปีครับ โดยที่สะพานโค้งคันธนู หรือสะพานบางระจันแห่งใหม่นี้ เมื่อสร้างเสร็จจะถือว่าเป็นสะพานบางระจันแห่งที่ 3 และสะพานแห่งที่ 3 นี้จะสร้างขึ้นเพื่อทดแทนสะพานแห่งที่ 1 ที่ตำบลบางมัน เพราะมีอายุการใช้งานนานถึง 67 ปีแล้ว จึงต้องมีการยกเลิกและมีการทำลายทิ้งเพื่อความปลอดภัยต่อไปครับ สำหรับในอนาคตหากสะพานแห่งที่ 2 เริ่มทรุดโทรมโครงสร้างเริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว ทางกรมทางหลวงจะเพิ่มช่องจราจรบนสะพานบางระจันแห่งใหม่อีก1ช่องทาง รวมเป็น 4 ช่องทางไปกลับ เพื่อทดแทนการยกเลิกใช้งานสะพานแห่งที่ 2 ที่จะยกเลิกการใช้งานและทำลายทิ้งในอนาคตอีกด้วยครับ อดใจรอกันอีกไม่นาน จังหวัดสิงห์บุรีจะมีแลนด์มาร์คแห่งใหม่ คือสะพานโค้งคันธนู สะพานแรกของประเทศไทย ที่รอให้คุณผู้ชมได้ใช้งานสิงห์บุรีต่อไปครับ ขอขอบคุณข้อมูลและภาพประกอบทั้งหมดจากกรมทางหลวง และเพจข่าวนวัตกรรมขนส่ง Daily News และหนังสือพิมพ์ Daily News ครับ